ดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะฮะว่าเงินก้อนแรกของ YouTube นะฮะผมเอาไปทำอะไรนะฮะใครที่อยากยังไม่ดูคลิปนะฮะที่ผมได้เงินก้อนแรกนะฮะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนนะฮะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะฮะใช่ไหมเพราะว่าเรามาเป็นยูทูบเบอร์นะเวลาได้เงินก้อนแรกนะฮะคนบางคนก็แล้วแต่เราได้เท่าไหร่นะฮะบางคนได้เยอะก็เอาไปให้พ่อให้แม่อะไรนะฮะแต่ผมไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะที่ทุกคนคิดนะฮะ แต่ผมได้เท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะฮะแต่ เงินก้อนแรกนะฮะผมเอามาทำอะไรนะฮะถ้าพร้อมที่จะไปดูนะฮะก่อนที่จะไปดูนะฮะใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนช่อง Jesse and James UK นะฮะฝากกดปุ่มแดงๆข้างล่างนะฮะกดปุ่มติดตามนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโออันต่อไปของผมนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะฮะเราไปดูกันเลยนะครับว่าผมได้อะไรครับผม ใช่ไหมครับทุกคนครับพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ ก่อนที่ผมจะมาเปิดให้ดูว่าผมได้อะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะฮะตอนนี้นะครับตอนนี้นะฮะผมใช้โทรศัพท์มือถือนะฮะ iPhone 7 Plus นะฮะที่มาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะฮะแล้วผมก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งนะฮะคือ DJI Osmo Action นะฮะที่เป็นเล็กๆนะฮะคล้ายๆ GoPro นะฮะแต่ไม่ใช่ GoPro นะฮะนั่นนะครับถ่ายนะฮะ แล้วโทรศัพท์ผม 7 Plus เนี่ยฮะก็มีปัญหานะฮะตั้งแต่เริ่มเสียงไม่ค่อยได้ยินนะฮะใส่หูต้องใส่หูฟังตลอดเลยฮะถึงจะใช้โทรศัพท์ได้นะฮะเวลาคนโทรมาเนี่ยเราได้ยินหมดทุกอย่างนะฮะแต่เวลาเราพูดกลับไปเนี่ยคนเขาไม่ได้ยินเรานะฮะก็ต้องเสียบหูฟัง หูฟังนะฮะเสียบหูฟังใส่ wireless Bluetooth อะไรเงี้ยฮะถึงจะได้ยินอะไรฮะ ก็เลยเอ๊ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะสายชาร์จนะฮะผมมีปัญหามากเลยนะฮะกับสายชาร์จนะฮะพูดไปแล้วหลายคนอาจจะบ่นผมนะฮะมีคนบ่นว่าเปลี่ยนสายชาร์จบ่อยขนาดเนี่ย ไปเผลอไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ย จะดีกว่ามาซื้อสายชาร์จผมซื้อบ่อยจริงๆนะครับทุกคนครับแบบนับได้เลยนะฮะอย่างที่คนบ่นนะว่าซื้อสายชาร์จเนี่ยสามารถซื้อเครื่องใหม่ได้เลยนะฮะมันก็ทำให้ผมติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่เลยครับนั่นแหละครับผมทุกคนครับนั่นแหละครับคือเงินก้อนแรกของผมนะฮะว่าเอามาทำอะไรนะฮะตอนนี้ทุกคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมเอามาทำอะไรเพราะว่าโทรศัพท์ผมเริ่มเสียนะฮะ สายชาร์จก็ซื้อบ่อยประมาณ 7-8 อันนะซื้อมาแล้วก็พังซื้อมาแล้วก็พังไงจริงๆคือมันพังเพราะว่าเราไปใช้มันเราไปดึงมันเราไปนอนทับมันหรืออะไรเงี้ยนั่งทับมันอะไรเงี้ยมันก็เลยพังบ่อยนะแล้วก็ลูกสาวก็มี iPad ก็ใช้ด้วยนะฮะบอกทำไมเนี่ยเขาไม่ได้อยากรู้เนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะแล้วก็อย่างหนึ่งนะหูฟังผมนะฮะคือตอนแรกผมไม่ได้กะจะซื้อแบบว่า ของดีๆไงเพราะว่าเรากลัวมันหายฮะของหายบ่อยนะฮะแล้วก็แบบว่า ซื้อแบบธรรมดาก็ได้ไงไม่กี่เหรียญอะไรเงี้ย20เหรียญ30เหรียญนะฮะซื้อมาประมาณอันนี้อันที่4แล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูเลยนะทุกคนนะให้ดู อันที่4นะฮะดูนะ1 2 3เป็นไงครับเอ้าเห็นไหมหายแล้วเห็นไหมดูดิ จริงๆก็เป็นสีดำนะนี่เป็นสีขาวนะนี่ไม่ใช่ของ iPhone นะฮะ มันเป็นสีดำนะมันรู้มันอยู่ที่ไหนแล้วเห็นไหมตอนนี้ผมบอกแล้วเห็นไหม มันจะหายไหมครับผมเลยไม่อยากจะ อยากจะซื้ออันดีๆอะไรนะฮะ แต่อันนี้ก็เหมือนกันนะเวลาคุยกับเพื่อนๆหรือคุยกับใครเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมฮะ ก็เลย เอายังไงดีเนี่ยเอายังไงดีไม่พูดมากดีกว่านะฮะทุกคนครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าผมได้อะไรครับผม พร้อมยังครับผม หนึ่ง สองสามนี่ครับผมทุกคนครับ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับทุกคนครับแสงอาจจะไม่ดีหน่อยนะฮะขออภัยด้วยนะฮะเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมแกะข้างนี้ก่อนนะ พร้อมกันนะครับ แกะช้าๆให้ทุกคนตื่นเต้นนะให้คนตื่นเต้นผมก็ตื่นเต้นนะฮะผมก็ตื่นเต้นในกล่องมีอะไรครับในนี้มีอะไรครับผมในนี้มีอะไร สิ่งแรกที่ผมได้นะฮะคือซิมนะฮะซิมนะฮะเราต้องเปลี่ยนซิมใหม่นะอันนี้เราค่อยว่ากันตรงซิมนะฮะ แต่สิ่งที่ผมทำ คืออะไรผมตื่นเต้นมากเลยครับทุกคนตื่นเต้นมากเลยเนี่ยดูดิดูดิดูดิ เดี๋ยวมันเสียงดังมันเสียงดัง อุ้ยใหญ่มากเลยทุกคนลุ้นนะอุ้ยข้างล่างเห็นแล้วเนี่ย นี่ครับผมทุกคนครับผม iPhone ครับผม iPhone 12 Pro Max นะครับทุกคนครับผมจัดเลยครับจัดเลยนะฮะ จัดเลยนะฮะจัดเลยนะฮะตอนแรกนะฮะผมเข้าไปดูนะฮะจะเอาที่มันไม่ใหญ่ที่สุดเลยนะเพราะว่าโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ฮะก็แค่128กิกนะฮะแล้ว memory รู้สึกเต็มเร็วมากเลยนะฮะแล้วใครใช้ KineMaster นะฮะก็จะรู้นะฮะว่า อัดคลิปนี่ลำบากมากเลยนะเพราะว่ายิ่งอัดปุ๊บก็แบบ memory เต็มแล้วอะไรแล้วแล้วก็ต้องมานั่งลบนั่งอะไรเงี้ยถึงผมลบบ่อยนะฮะก็ยังแบบ ไม่พอนะฮะนี่ครับทุกคนครับนี่นะครับผมจัดนะฮะ สีนะฮะผมว่าผมจัดสีอะไรนะผมลืมแล้วก่อนนะ ตอนแรกผมอยากจะได้สีน้ำเงินอะไรเงี้ยฟ้าๆอะไรเนี่ยฮะแต่เขาไม่มีนะฮะแล้วก็512กิกอะไรเงี้ยหมดสต็อกนะฮะผมก็เลยต้องเลือกแค่256กิกนะฮะตอนแรกผมจะเอาPacific Blue นะฮะแต่เขาไม่มีนะฮะผมก็เลยต้องเอาสีกราฟิกนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคฮะตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นนะดูว่าข้างในมีอะไรนะ อู้ของใหม่เลยนะฮะเนี่ยของใหม่นะของใหม่ของใหม่ โอ้ยดูดิครับ มาแกะอันนี้ออกนะครับ ทุกคนดูนะฮะผมถ่ายพวกอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นนะผมถ่ายโอ้ my god กล่องไม่มีอะไรนะฮะโอ้โหผมตื่นเต้นหัวใจเต้นตอนนี้ตุบตุบตุบเลยนะครับทุกคน ว้าว ทุกคนครับเป็นไงครับสวยไหมฮะเดี๋ยวก่อนนะออกมาอุ้ย เอาออกมาครับ ออกมาครับผม เป็นไงครับผมให้ดูข้างหลังก่อนเนาะถ่ายไม่เป็นอะเอาไงเนี่ยมันตื่นเต้นนะฮะ ว้าวนะครับผมอันนี้คือสีของ กราฟิกนะฮะผมก็ไม่แน่ใจมันสีอะไรนะเดี๋ยวผมต้องซื้อเคสซื้ออะไรใส่นะฮะ นี่นะครับทุกคนครับเป็นไงฮะ นะฮะให้ดูนะฮะแล้วในกล่องนะฮะเขามีอะไรให้เรานะเดี๋ยวเปิดดูนะฮะเมื่อกี้นะฮะ ในกล่องนะที่ผมไป search ดูมานะเขาไม่ได้ให้อะไรเหมือนทุกครั้งที่ทุกคนเคยซื้อ iPhone นะจะรู้ว่าจะมีหูฟังจะมีสายนู่นสายนี่ฮะแต่ทุกคนดูฮะในกล่องฮะ เนี่ยฮะมีอะไรอ่ะ ไม่มีหูฟังให้เลยดูดิ ไม่มีหูฟังมี booklet อะไรก็ไม่รู้ให้เนี่ยDesign by Apple in California นะฮะเราไม่ต้องการรู้อย่างนั้น สายชาร์จอีกแล้วนะครับทุกคนครับสายชาร์จที่ผมต้องการแต่รู้สึกว่าหัวของสายชาร์จนะฮะ เขาจะเปลี่ยนนะเห็นไหมฮะจะเป็นอะแดปเตอร์แบบอีกแบบหนึ่งฮะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะแล้วเราจะชาร์จยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปเรียนรู้นะฮะชาร์จยังไงนะใครรู้วิธีก็บอกผมด้วยนะฮะเนี่ยนะครับผมครับผมทุกคน ก็เนี่ยฮะจัดแล้วนะฮะจัดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเก็บนี้ก่อนฮะเดี๋ยวค่อยเอาโทรศัพท์มาโชว์อีกทีในกล่องไม่มีอะไรมากก็เลยไม่ต้องโชว์อะไรมากใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ต้องโชว์ข้างหลังดีกว่าเนอะเป็นไงฮะโอ้โหสวยมากฮะน้ำหนัก ก็หนักมากนะฮะ compare กับiPhone 7 ผมนะฮะก็คือเบาเบากว่านี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งฮะที่จะโชว์ให้ทุกคนดูนะฮะอย่างที่ผมพูดไปนะฮะว่าถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเก่าๆผมเนี่ยผมมีปัญหากับไอ้นี่มากเลยนะไอ้หูฟังเลยเนี่ยเพราะว่าเราซื้อของถูกของธรรมดา ก็มีคนบอกว่าเออทำไมไม่ลงทุนซื้อของดีๆเลยอย่างนี้ใช่ไหมเออมันจะได้แบบจบทีเดียวเลยใช่ไหม คือไอ้ซื้อเราซื้อได้ไงแต่เราแบบมันไม่จำเป็นอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่พอมานั่งคิดดูเออนะมันก็น่าจำเป็นเนาะเพราะว่าเราก็คุยบ่อยใช้บ่อยแล้วอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันใช้ได้งานได้มาทำอะไรเกี่ยวกับ YouTube ด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะดีใช่ไหมฮะก็เลยจัดมาเลยครับผม เราดูอันต่อไปนะครับผมว่าคืออะไรครับผมพร้อมยังครับ1 2 3โอ้โห ทุกคนครับนี่ครับผมเห็นกล้องเห็นป่ะเดี๋ยวกล้องเห็นนะนี่ครับผมหูฟังนะครับอันนี้ original นะฮะ AirPods นะฮะ AirPods เลยนะฮะจาก Apple เลยนะครับอันนี้ฮะอันนี้ก็ราคาประมาณ ถ้าเป็นเงินปอนด์นะฮะก็ประมาณ160หรือ190นี่แหละผมไม่แน่ใจนะฮะ คือกดกดกดเอานะเนี่ยแหละครับทุกคนครับนี่นะครับจัดแล้วครับเอาไงครับต่อไปนะฮะทุกคนก็ไม่สามารถบ่นได้ว่าเออพูดอะไรอ่ะไม่ได้ยินเลยเออทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นทำไมเสียงเป็นอย่างนี้นี่นะครับถ้าเสียงยังไม่ดีนะฮะต้องโทษอันนี้นะฮะโทษไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้ดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวจับคู่กันหน่อยครับจับคู่กันหน่อยครับผม2อย่างเลยนะครับนี่นะครับ iPhone 12 Max Pro Max นะฮะกับ AirPods นะฮะ AirPods นะฮะ Charging ก็คงอันนี้คงไม่ต้องเปิดทุกคนดูใช่ไหมครับว่ามีอะไรข้างในนะผมก็ทุกคนก็คงรู้นะฮะก็คือเนี้ยในเหมือนในรูปนะฮะเขาคงมีกล่องอันนี้ให้นะฮะแล้วก็มีสายชาร์จ อยู่ข้างในนะฮะเนี่ยนะฮะก็คงไปทิ้งชาร์จไว้ก่อนนะเป็นไงครับทุกคนดีใจกับผมไหมฮะผมจัดแล้วครับ2อย่างนี้นะฮะ2อย่างนี้คือเดี๋ยวผมจะมาดูคุยเรื่องสเปคให้ดูนะฮะว่าเป็นอะไรยังไงนะฮะแต่ก็ของใหม่นะเราต้องดูแลทะนุถนอมหน่อยฮะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าข้างในซองเขามีอะไรให้ผมเพิ่มอีกหรือเปล่านะก็คงมีแค่จดหมายแล้วอะไรเงี้ยเล็กน้อยอะไรเงี้ย อ๋อแค่ส่งแบบซิมมาเพื่อขายเพิ่มอะไรเงี้ยเราไม่เอานะฮะ ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคนิดนึงนะฮะเพื่อใครที่อยากสนใจ iPhone อะไรเงี้ยอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงนะฮะแต่คือเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะ แต่ผมแค่อยากจะบอกเฉยๆฮะ iPhone 12 นะฮะ Pro กับ iPhone Pro Max นะฮะที่ผมรู้มาคือ Pro Max นี่คืออันใหม่ล่าสุดนะฮะตอนนี้เขามี 4 สีนะฮะมี Silver มี Graphic มี Gold Pacific Blue นะฮะแล้วก็ Memory นะฮะเขาก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ 128 GB 256 GB แล้วก็ใหญ่สุดนะที่ผมอยากได้นะฮะ 512 GB นะฮะ น้ำหนักนะฮะ อันนี้ก็จะหนักหน่อยนะฮะ weight ก็ประมาณ 226 กรัมนะฮะ นะฮะ display นะฮะ จอนะฮะก็ 6.7 นะฮะ 6.7 นะฮะ ถ้าจะเป็น 12 ก็ 6.6.1 นะ 12 Pro นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู water resistant ด้วยนะฮะ คือกันน้ำได้ด้วยนะฮะ ซิมการ์ดก็เรื่องไซส์ซิมการ์ดเล็กนะฮะ แคมรานะฮะของเขานะฮะกี่เมกนะผมต้องดูก่อนนะ 12 เมกะไบต์พิกเซลนะฮะ สุดยอดเลยนะ ผมคิดว่ากล้องอันนี้จะดีขึ้นมากกว่าทุกคลิปที่ผมถ่ายนะ ทุกคนก็ต้องรอดูอันต่อไปนะว่าคลิปต่อไปของผมเนี่ย ภาพจะดีขึ้นหรือจะ nice ขนาดไหนนะฮะจะ professional ขึ้นหรือเปล่านะฮะ แล้วก็วิดีโอ recording นะ HD 4K นะฮะ มีทุกอย่างนะ 1080p อะไรเนี่ยทุกคนก็รู้ๆนะ ภาษา search ดูได้นะฮะ แคมรานะฮะ Face ID นะฮะ ตอนนี้เราก็สามารถใช้หน้าเรานะฮะเพื่อเปิด unlock ได้นะฮะ โอ้โห อันนี้สุดยอดเลยนะที่ผมอยากได้นะ แต่จุดประสงค์จริงนะ mobile and wireless นะฮะ โอเค เรารู้นี้ Wi-Fi นะฮะ location video calling audio playback ทุกอย่าง โอ้โห มีครบเลยฮะ Siri โอ้โห ทุกอย่างนะครับครบเลยนะฮะสายชาร์จ ที่ผมชอบมากที่สุดตรงไหนนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง สายชาร์จอะไรเงี้ย โทรศัพท์รุ่นนี้นะฮะสามารถเป็น wireless charging ได้นะฮะ แต่ผมต้องไปซื้อ portable charger นะฮะที่คนเคยเห็นใช่ไหมที่เขาแบบว่ามีตัวอย่างนั้น แล้วเราก็เอาโทรศัพท์ไปวางทับใช่ไหมแล้วมันก็จะชาร์จเองไงครับผมทุกคนเนี่ยนะครับที่ผมถึงอยากได้รุ่นใหม่ๆนะ เพราะว่าปัญหาที่ผมมีกับสายชาร์จพังสายชาร์จอะไรเนี่ย ก็จะได้หมดไปนะ แต่ ไอตัวที่เราซื้อมานะฮะยังไงเราก็ต้องมีสายชาร์จเสียบเข้าไปอยู่ดีนะครับผมมันก็ต้องระวังตรงนี้ไงแต่ก็ยังดีหน่อยที่เราเสียบเราทิ้งไม่ได้ไง ผมจะต้องทิ้งไว้ที่ไหนที่หนึ่งที่แบบว่าไม่มีใครไปจับไม่มีใครไปเหยียบแล้วก็ลูกๆจะไม่ต้องไปแตะไปอะไรเนี่ยฮะ วิดีโอ playback นะฮะ 20 hour battery life นะฮะ up to 20 hour นะฮะ 20 ชั่วโมงนะฮะวิดีโอ playback นะฮะแล้วก็ audio playback 80 hour นะฮะโอ้โหเขาบอกว่าแบตเตอรี่ดีมากนะฮะผมเลยเอารุ่นนี้นะฮะเอารุ่นนี้นะฮะก็เลยแบบ สุดยอดนะฮะนี่ไง MagSafe Charging นะ wireless charging up to 15 watt นะฮะ อู้สนใจมากเลยนะ Sensor Face ID โอ้โหไลน์นะทุกอย่างนะฮะ operation ดีมากนะครับทุกคนครับ เป็นไงครับทุกคนนะดีใจ <coughs> ขอโทษนะ ดีใจกับผมไหมฮะผมจัดของหนักเลยนะฮะอันนี้นะฮะเดี๋ยวผมบอกราคานะฮะถ้าเกิดใครอยากซื้อราคาเต็มนะฮะว่าที่ราคาเมืองนอกเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าอันนี้คือราคาที่เมืองไทยอาจจะหรือที่อื่นจะแตกนะฮะแตกต่างกันนะฮะแต่ ราคาของเมืองนอกนะฮะถ้าเป็น iPhone Pro 12 นะฮะก็ประมาณ 999 ปอนด์นะฮะถ้าเป็น iPhone Pro Max นะฮะแล้วแต่ไซส์นะฮะแล้วก็สีด้วยนะฮะอย่างเช่นผมซื้อสี Graphic ใช่ไหมฮะ256 นะฮะก็ประมาณราคาก็ประมาณ 1,199 ปอนด์นะฮะตอนแรกผมจะซื้อ 512 กิกนะฮะก็จะเป็น 1,399 ปอนด์หรือว่าก็ 1,400 ปอนด์นะ แต่เขาไม่มีในสต็อกนะฮะผมก็ถือว่าโชคดีไปนะฮะเพราะว่า ยิ่งไม่มีผมก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะใช่ไหมครับทุกคนครับเนี่ยแหละครับผมทุกคนครับดีใจกับผมนะฮะแล้วก็เวลาได้คุยโทรศัพท์ คุยเรื่องอะไรกับใครก็ทั้งอะไรธุรกิจหรืออะไรก็ทั้งแล้วแต่ <laughs> ไม่ว่าธุรกิจหรือเพื่อนหรือใครนะ ก็จะดีขึ้นนะฮะถ่ายคลิปก็คงคิดว่าจะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ เวลาพูดอะไรเนี่ยก็คงจะดีขึ้นนะฮะหูฟังแต่ต้องระวังนะกลัวหายนะแต่ยังมีคนบอกว่าเราใช้แค่ข้างเดียวก็ได้ใช่ไหมฮะไม่ต้องใช้สองข้างนะฮะ ก็ดีฮะดีใจครับดีใจแล้วก็เนี่ยนะครับผมคิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ผมต้องไป อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไปเห่อของใหม่แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าเราได้มาเราก็ต้องเห่อใช่ไหมครับ เห่ออย่างแรงเห่ออย่างแรงนะครับผมทุกคนอุ้ยเห็นแต่ reflection เนี่ยนะครับทุกคนครับเป็นไงครับเดี๋ยวเราต้องไปซื้อเคสซื้ออะไรมาใส่ข้างๆนะฮะทุกคนเห็นกล้องใส่ไฟผมไหมฮะต้องไปซื้อเคสซื้ออะไรมาใส่ สุดยอดนะครับเนี่ยนะครับผมทุกคนครับเนี่ยนะครับเงินก้อนแรกนะฮะเราทำมาด้วยแรงเหนื่อยแรงใจนะฮะก็คือซื้อรางวัลให้ตัวเองฮะเรื่องแม่ทุกคนอาจจะถามว่าอ้าวทำไมทำเงินก้อนแรกไม่เอาไปให้แม่ให้พ่อหรืออะไรเงี้ยครับ เรื่องนั้นนะครับไม่ต้องเป็นห่วงฮะเรื่องนั้นผมมีให้หรือผมดูแลอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้คือบางครั้งเราทำอะไรอย่างเงี้ยฮะเราต้องให้รางวัลกับตัวเองนะฮะมันเป็นการตอบแทนเพื่อที่เราทำงานหนักนะเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะฮะที่ทำอะไรอย่างเงี้ยฮะ ให้คนอื่นให้ได้นะครับแต่มองตรงจุดตัวเองบ้างนะครับว่า อะไรคือสิ่งสำคัญให้ตัวเองมั่งให้กำลังใจตัวเองนะฮะแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะฮะจะได้รู้ว่าการที่เราทำมันเหนื่อยแล้วเราได้สิ่งตอบแทนอะไรมานั่นคือสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับจะได้มีกำลังใจต่อไปนะฮะเพื่อนๆมาให้กำลังใจด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะฮะที่มาให้กำลังใจที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนะฮะแล้วก็ใครยังไม่เคยเป็นเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างนะฮะและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้ากดแชร์ได้ก็ยิ่งดีนะฮะแล้วใครอยากเป็นสมาชิกช่องน้อยๆของผมนะฮะกดจอยได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับมีของดีๆมาให้ทุกคนดูอีกเยอะเลยนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ตอนนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากำลังใจแล้วมาดูคลิปให้ตลอดเวลาเลยนะครับมันเป็นแรงบันดาลใจอย่างสูงนะสำหรับยูทูบเบอร์ทุกคนนะที่มี FC หรือมีเพื่อนๆเข้ามาดูให้นะครับอย่างนั้นนะครับผมฝากแค่นี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนอย่าท้อนะฮะทำไปต่อนะฮะสู้ๆครับทำให้สนุกนะฮะพยายามทำให้สนุกอย่าไปเครียดนะฮะเพราะว่าเราเครียดแล้วเราจะอ้วก <laughs> เพราะว่าผมเป็นอาการนี้มา 2-3 วันนะฮะเครียดเครียดเพราะผมทำ2ช่องนะฮะแต่เราไม่บ่นครับเราสู้ต่อไปสู้ต่อไปนะครับเพราะว่าเราเป็นนักสู้นะฮะยูทูบเบอร์นะฮะ ยังไงเราเข้ามันใน step นี้แล้วเราก็ต้องสู้นะครับผมทุกคนครับฝากแค่นี้ครับผมก็เดี๋ยวผมก็ขอเวลาไปเล่นกับของใหม่ก่อนนะครับแล้วก็ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ใครยังไม่ไปดูคลิปอื่นๆที่ผมสอนเกี่ยวกับ YouTube นะฮะเข้าไปกดลิงก์ดูได้นะครับผมมีคลิปอื่นสำหรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะฮะที่สามารถเรียนรู้เทคนิคดีๆได้เลยนะครับยังไงก็ฝากแค่นี้แล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ